เราเดินทางกันต่อเลยค่ะพี่หนุ่ม
เรายังอยู่กันที่ศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเลเสร็จแล้วเนี่ยนิสลาการเดินทางพี่หนุ่มบอกการเดินทางก่อนนะครับ
ค่ะ อือฮึ
คุณขับรถไปอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
อืม ค่ะ
คุณจะเห็นป้ายเขาเขียนว่าเข้าฐานทัพเรือสัตหีบ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อือฮึ
คุณก็ขับไปปุ๊บเนี่ยจะถึงวงเวียนที่มีหีบอะทั้งหมดเจ็ดหีบนะครับที่เขาทำเป็นวงเวียนนะนิสลาก็จะมีหีบทรัพย์สมบัติเนี่ยนะ
ค่ะ อือฮึ
เป็นวงเวียนหีบแล้วกัน
อืม
หรือว่าจะเรียกว่าวงเวียนสัตหีบก็ได้
ค่ะ
คุณเลี้ยวซ้าย
อา
เลี้ยวซ้ายตรงไปปุ๊บก็จะผ่านวัดสัตหีบ
อือฮึ
ตรงไปจนกระทั่งถึงโรงเรียนสัตหีบ
ค่ะ
ให้คุณเลี้ยวขวา
อืม
พอเลี้ยวขวาตรงไปอีกสักประมาณห้าร้อยเมตรให้คุณเลี้ยวซ้าย
ค่ะ
ก็จะผ่านเขาเรียกว่ากองเรือยุทธการ
อือฮึ
อันนี้เขาก็จะมีป้อมยามคุณเข้าไปในสถานที่ของทหารนะฮะ
ค่ะ
คุณต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนั่นก็คือแลกบัตร
อือฮึ
แล้วก็เซ็นชื่อ
ค่ะ
แล้วเดินทางเข้าไป
อืม
จุดแรกเลยคุณจะผ่านบริเวณนี้เขาเรียกหาดดงตาลหาดดงตาลนิสลาฮะเป็นหาดที่สะอาดมากเพราะเนื่องจากว่าอยู่บริเวณด้านหน้ากองเรือยุทธการ
อืม ค่ะ
ทหารเรือเขาดูแลอย่างดีแล้วเขาเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนซึ่งเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวได้นำรถเข้าไปได้ไปปูเสื่อได้
อา
ไปเป็นครอบครัวได้มีอาหารการกินไปกินได้
อือฮึ
แล้วแถมยังมีนวดที่นั่นอีกนะ
อา
แล้วบริเวณนั้นเนี่ยนิสลา
ค่ะ
ถ้าน้องนิสลามองออกไปไกลๆบริเวณอ่าวที่อ่าวดงตาลที่ว่าเนี่ยคุณจะเห็นเรือใบเยอะมาก
อือฮึ
เรือใบที่นี่เยอะมากเลยเพราะอะไรทราบไหมเพราะที่นี่เขามีการฝึกในการแข่งขันเรือใบ
ค่ะ อือฮึ
ก็คือกองเรือยุทธการของทหารเรือเนี่ยเขาเป็นศูนย์ฝึกไง
อือฮึ
สำหรับคนที่อยากเป็นนักกีฬาเรือใบอ่ะ
อืม
โอ้เยอะมากเลยพี่หนุ่มก็ไปยืนดูโอ้มันดีอ่ะคือหนึ่งนอกจากเราจะพักผ่อนในใต้ร่มเงาของต้นสนนะ
อา
เรามองไปที่ชายหาดก็จะมีเรือใบคนนั้นมาวิ่งคนนี้มาออกไปเนี่ยมันเป็นภาพบรรยากาศแบบธรรมชาติให้เราได้เห็นธรรมชาติ
อืมๆค่ะ
เสร็จแล้วคุณก็เข้าจากตรงนี้หาดดงตาลไปอีกจุดหนึ่ง
อือฮึ
อันนั้นคือศูนย์เขาเรียกว่าการอนุรักษ์ป่าชายเลน
อืม
แต่ว่าเนื้อที่เขามีไม่มากนะมิสลาเขามีประมาณเจ็ดสิบห้าไร่เท่านั้นเองก็เป็นส่วนหนึ่งเขาก็ทำเป็นศูนย์เพื่อต้องการที่จะให้ผู้ที่จะเดินทางเข้าไปศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเลเนี่ย
ทำไมคะ อือฮึ
ได้สามารถเข้ามาปลูกป่าที่นี่ได้เพราะว่าเขาก็ทำเอาไว้เป็นไม้เป็นเป็นเป็นกระดานเป็นทางเดินไปเนี่ยศึกษาได้รอบตรงนั้นเลยเจ็ดสิบห้าไร่ก็ไม่มากนัก
ค่ะ
คือเดินสำรวจตรวจสอบเนี่ยเขาก็ทำวงจรชีวิตของป่าชายเลนเอาไว้น่าสนใจทำให้พี่หนุ่มรู้ว่า เคยเห็นไหมต้นโพทะเล เคยเห็นไหม
ไม่เคย
ต้นโพทะเลเนี่ยมันจะมีดอกสีเหลือง
ทำไมอะ อือๆ
ปกติเนี่ยเราเห็นต้นโพในสมัยพุทธกาลก็คืออยู่ตามวัดวารามต่างๆนี่เขามีต้นโพทะเล
อือฮึ
ออกดอกสีเหลืองสวยมากนิสลา
อืม
เสร็จแล้วแน่นอนว่าวงจรชีวิตของป่าชายเลนก็จะมีต้นโกงกางแสมขาวแสมดำ แล้วก็มีบรรดาปลากุ้งหอยปูปลา
ค่ะ
อันนี้เป็นจุดหนึ่ง
อือฮึ
คุณสามารถจะไปร่วมกันปลูกป่าได้
อืม
เลยไปนิดนึงตรงอนุรักษ์ป่าชายเลนตรงนี้ตอนนี้ก็มาในช่วงเขาเรียกหาดเทียมทะเล
อาค่ะ
หาดเทียมทะเลเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะมีที่พักด้วย
อือฮึ
แล้วสามารถที่จะกางเต็นท์ได้
ค่ะ
จุดหนึ่งนะฮะแล้วก็มีร้านอาหารเอาไว้บริการ
อือฮึ
น้องนิสลาเดี๋ยวเราค่อยบอกช่วงท้าย
อาได้ๆๆๆ
อ่าตรงนี้เนี่ยมีร้านอาหารเสร็จแล้วเนี่ยถ้าคุณไป มีเด็กๆไปถ้ามีจักรยานเนี่ยของคุณเองนะ
ค่ะ
ติดรถไปด้วย ไปที่หาดเทียมทะเลตรงนี้เนี่ยเด็กๆสามารถจะขี่จักรยานเล่นได้
อืม ค่ะ
เพราะว่าบรรยากาศร่มรื่น
อ๋อค่ะๆค่ะ
ถนนดี รถไม่มาก โอ้เด็กก็จะเล่นจักรยานกันโอ้ยน่ารักมากน้องชลาฮะ
อือฮึ
พี่หนุ่มไปเห็นมาแล้วอยากเลย
อืม
อยากที่จะมีรถจักรยานไปให้เด็กๆเล่น
ค่ะ
เพราะว่าจุดนี้ดีอันนี้เห็นไหมครับว่าทั้งหมด ของ ตั้งแต่ศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเลหน้ากองเรือยุทธการหาดดงตาล
อือฮึ
ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนและหาดเทียมทะเล
อืม
แล้วแต่อยู่ในจุดเดียวกันหมดเพียงแต่ว่าคุณจะเลือกพักผ่อนตรงไหนเท่านั้นเอง
ค่ะ
งั้นเราพูดถึงตรงนี้นะครับ พูดถึงอีกที่หนึ่งซึ่งเรายังไม่ได้บอกท่านผู้ฟังก็คือถ้าคุณเข้าไปในศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเลถ้าเข้าไปตอนเย็น
ค่ะ
เขาจะปิด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
อ๋อสี่โมงเย็น
แต่ว่าคุณอยู่ได้
ทำไมอะ
อยู่ทำไมทราบไหม
อือฮึ
ในช่วง สิบแปดนาฬิกาเนี่ยถ้าพระอาทิตย์ตก โอ้ยน้องฉลาดตรงนี้มันจะสวยงามมาก
อือฮึ
ช่วงตรงนี้ถ้าคุณถ่ายภาพนะด้านหลังจะเป็นเกาะแก่งต่างๆมันเหมือนเป็นจุดวางที่ดีสำหรับในการถ่ายภาพ
ค่ะ อืม
แล้วมุมที่บริเวณชายหาดตรงนี้จะดีมาก
ค่ะ
ในการถ่ายภาพช่วงพระอาทิตย์ตกนะถามว่าเอ๊ะเขาปิด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะอยู่ได้เหรอถ้าเราอยู่บริเวณชายหาดเขาอนุญาต
ค่ะ
อนุญาตเพราะว่าแค่ช่วงพระอาทิตย์ตกก็ไม่เกิน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีคุณก็เดินทางออกมาได้
อือฮึ
เขายินดีที่จะให้อันนี้พี่หนุ่มก็ไปสอบถามมาแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยนะครับ พูดถึงสัตหีบ อันนี้จุดหนึ่งนะฮะที่มา
อา
มาอีกจุดหนึ่ง
ยังไงคะ
ตอนนี้คุณจะเข้าไปในฐานทัพเรือสัตหีบเลย
ค่ะ
ก็จะมีอีกคือหาดเตยงาม
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีต้นเตยงามและเด็กๆก็ไปเล่นน้ำได้
อือฮึ
แล้วก็มีในเรื่องของพิพิธภัณฑ์นาวิกโยธิน
อ่าเรื่องของทหารเรือเขาเรียกว่า
อ่าคุณไปศึกษา
สมบุกสมบันก็ที่นี่แหละนะ
อืม นะครับในส่วนหนึ่งเสร็จแล้วนิสลาปัจจุบันต้องบอกเลยว่าสัตหีบเนี่ยเขามีที่พักเนี่ยรับรองนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องยอมรับว่า ถือว่าใช้ได้
อือฮึ
จะบอกว่ามันหรูหรามากเนี่ยอย่างพัทยาไม่ใช่
อืม
แต่ถามว่ามีห้องสัมมนาอะไรพวกนี้มีกรุ๊ปของจีนมาเข้าเยอะ
อืม
มาเข้าที่นี่เยอะมากเลยเพราะว่ากรุ๊ปของจีนเนี่ยหนึ่งเขาก็ชอบวิถีแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ไปดูเต่าทะเลแล้วก็ออกไปดูปะการังตรงนี้เนี่ยฮะ แล้วก็ถึงจะ ไปเที่ยวพัทยา งั้นตรงนี้เนี่ยที่สัตหีบเนี่ยโรงแรมที่พักสำหรับนักเที่ยวชาวไทยซึ่งคุณสามารถจะไปพักแรมได้
อือฮึ
อันนี้ก็ดี
ค่ะ
เสร็จแล้วพอคุณออกมาปั๊บเนี่ยฮะให้คุณเลือกสองทางว่าคุณจะเดินทางไป
อา ทางไหนบ้าง
ออกมาข้างนอกปุ๊บเนี่ยไปโรงเรียนชุมพลทหารเรือ
ไปทำไม
ตรงนี้คุณเข้าวิ่งรถเข้าไปสุดเลยอันนี้จะมีหาดทรายแก้ว หาดทรายแก้วเนี่ยคุณเอารถขึ้นไปบนเขาไม่ได้
อือฮึ
รถต้องจอดอยู่ด้านล่าง แล้วเขาจะมีรถรับส่งคุณไปที่บริเวณหาดทรายแก้ว
ค่ะ
ซึ่งมันจะอยู่ในหุบเขา
อืม
หาดทรายแก้วเนี่ยคือเม็ดทรายในนิสลามันจะใสเหมือนแก้วเขาจึงเรียกกันว่าหาดทรายแก้ว
ค่ะ อือฮึ
อีกส่วนหนึ่งถ้าคุณไม่ไปนั้น คุณก็ไปที่ช่องแสมสาร
อือฮึ
ช่องแสมสารเนี่ยคุณจะไปได้สองช่วง ถ้าช่วงที่คุณไม่อยากดูบรรยากาศในเรื่องของความสวยงามเนี่ยคุณไปเวลาปกติก็คือกลางวัน ก็ขึ้นไปชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวแสมสารไปไหว้หลวงพ่อดำที่อยู่ด้านบนแต่ถ้าคุณอยากจะชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามคุณต้องไปประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
อื
คุณขึ้นไปบนเขาเหมือนกัน
ม อืม ค่ะ
ที่วิหารหลวงพ่อดำ น้องนิสลาพี่หนุ่มไปยืนมาไม่น่าเชื่อเราจะเห็นในส่วนรอบเกือบเกือบ
อืม ค่ะ
สามร้อยหกสิบองศาเหมือนกัน จะเห็นท่าเรือประมงจะเห็นท่าเรือสินค้าจะเห็นที่เขารับส่งแล้วก็ท่าเรือสำหรับที่เขาจะคนเช่าออกไปตกปลา
อือฮึ
ตามเกาะแก่งต่างๆ
ค่ะ
ท่าเรือที่เราจะลงเรือตรงนี้ แล้วไปเกาะขาม
อืม
ซึ่งไปดำน้ำดูปะการัง
ค่ะ
จะเป็นจุดของจอดเรือตรงนี้แล้วคุณมองซ้ายมองขวา
อือฮึ ค่ะ
คุณก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่งดงามมาก
อืม
อันนี้บอกเอาไว้เลยนะครับท่านผู้ฟังที่เป็นแฟนรายการของเรา ฟังรายการของเราแล้วไปตามที่พี่หนุ่มบอกปั๊บเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
คุณจะทึ่ง
ค่ะ
อ้าวสมมุติคุณไม่ไปโรงเรียนชุมพล
อืม
คุณไม่ไปช่องแสมสารคุณก็แวะอีกที่หนึ่งละกัน
ค่ะ อา
ก็แวะที่หนองตะเคียนเพราะว่าหนองตะเคียนนั้นจะอยู่เชื่อมกับฐานทัพเรือสัตหีบ
อาแวะทำไม อือฮึ
ตรงนี้จะเป็นสวนสมุนไพรของหมอพร
ค่ะ
ก็คือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
อือฮึ
หนึ่งก็จะมี อนุสาวรีย์ของพระองค์ท่าน
ค่ะ
ดังด้านหลังก็จะเป็นอาคารสองอาคาร
อืม
อันนั้นคือพระราชประวัติของพระองค์ท่าน
พระราชประวัตินะคะ
อของพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณก็เข้าไปศึกษาหาความรู้ได้ว่าเกี่ยวกับในเรื่องของทหารเรือ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยบริเวณนั้นก็จะมีศาลของพระองค์ท่าน
อือฮึ
ซึ่ง อยู่ในบึงน้ำที่ใหญ่มาก
ค่ะ
ในสมัยก่อนเนี่ยที่เรื่องของน้ำประปาเนี่ยยังไม่ได้เจริญเหมือนอย่างปัจจุบันเนี่ยผู้คนจะอาศัยน้ำในหนองตะเคียนเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจเลยน้องนิสลาเพราะว่าจะต้องใช้น้ำจืดในนี้
อืม ค่ะ
แต่พอมาปัจจุบันนี้นะครับเขาก็สร้างที่บริเวณนี้เนี่ยเป็นในเรื่องของสวนสาธารณะที่ว่า
อืม
ตอนเย็นก็จะมีคนได้ไปออกกำลังกาย
ค่ะ
แล้วก็ไปสักการะบูชาเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ฮะ
อือฮึ ค่ะ นะคะเอาละค่ะ
อืม
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนดีกว่าค่ะช่วงหน้าเราคุยกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ